Offen Money Channel.
เฮ้ย ใครวะ
ใครวะ เหี้ยอะไรของแม่งวะ เฮ้ย ใครวะเนี่ย นี่มึงเป็นใครเนี่ย เฮ้ยคุยกันก่อน
ใครวะ
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย แม่งใครวะเหี้ยขับไปขายกลับมาแล้วเว้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยกำลังเฮ้ยกำลัง แม่งใครวะมองไม่เห็นหน้าเลย
เฮ้ยใครวะแดนใครวะ
ไม่รู้ไม่เห็นหน้าแม่งสัตว์มึงรู้จักเด็กซอย22แล้ว
แม่ง ใครวะ
ไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะไปกินต่อดีกว่าพวกเรา
ไปแดนไปเว้ย
กล้าม ออกกำลังกายร่างกายแข็งแรง
เออเออ
ไอ้เหี้ยทำอะไรมึงเนี่ย
น้ำตาไปแล้วนะพี่
เฮ้ย
ใจง่ายจังนะมึงเนี่ย ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ บาย